สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์ hybrid มือสองนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะสำหรับช่องนี้นะครับผมเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับพยายามรวบรวมรถยนต์ hybrid มือสองเท่านั้นนะฮะเข้ามาอยู่ในช่องนี้นะครับเพื่อให้ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่าคุณลูกค้านะฮะที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอา hybrid ดีนะฮะหรือว่าเป็นรถไฟฟ้าไปเลยนะฮะหรือว่ายังคงรถน้ำมันอยู่นะครับตัวนี้จริงๆไฮบริดเป็นพลังงานทางเลือกนะครับก็พลังงานผสมผสานนะหรือเรียกว่าไฮบริดนั่นเองนะครับผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์นะฮะ ที่เป็นตัวสันดาปกับตัวระบบไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้พละกำลังอย่างหลาย ๆ คันนะที่รีวิวอยู่ทั้งตัว Camry เองนะฮะทั้งตัว Accord แล้วก็คันนี้เพิ่งมารีวิวให้ได้รับชมนะฮะอีกคันหนึ่งที่เคยลงขึ้นไปก็คือตัว Cross นะครับตัวนั้นค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คันนี้เพิ่งเอามาลงเป็นครั้งแรกนะสำหรับตัว Toyota Altis นะครับ 1.8 Hybrid Premium นะฮะซึ่งโฉมนี้เนี่ยตัวท็อปสุดจะเป็น Premium Safety นี่ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มานะฮะนะครับสำหรับคันนี้นะก็มีแจ้งเตือนในเรื่องของ Blind Spot Monitor นะครับนะจุดอับข้างตัวรถนะฮะแล้วก็ Rear Cross Traffic Alert แจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับแม็กขนาด 17 นิ้วนะฮะยางเป็นดันลอปปี 24 นะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว รถเป็นรถของหน่วยงานของบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับถือว่าบอร์ดศูนย์ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยนะครับพี่ดูสีเท่ากันหมดเลยนะครับสวยเลยนะฮะด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับสัญลักษณ์สีฟ้าเลื่อนๆนะฮะบ่งบอกว่าคันนี้นี่คือใช้พลังงานไฮบริดนะอัตราสิ้นเปลืองน่าจะอยู่ประมาณ17 18 โลลิตรประมาณนี้นะครับจากการใช้งานจริงนะทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนอกเมืองก็ประหยัดกว่าน่าจะแตะเกือบ 20 นะครับหรือว่าถึง 20สำหรับตัว Toyota Altis นะครับนะ Corolla Altis นะฮะก็อีกโฉมหนึ่งที่ใช้พลังงานแล้วก็เครื่องยนต์เดียวกันนะครับก็อยู่ใน Cross นะครับตัวนั้นก็เท่ากันเลยนะครับ122 แรงม้านะสำหรับการทำงานร่วมกันนะฮะระหว่างตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับเน้นเป็นรถใช้งานในเมืองนะฮะ แล้วก็วิ่งต่างจังหวัดได้โอเคเลยนะครับการทรงตัว balance ต่างๆนะถือว่าโอเคนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะฮะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุ๋มไม่มียิ้มนะฮะกระจกเดิมโตต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะฟิล์มจะออกเป็น เขาเรียกอะไรเทาๆเขียวๆหน่อยนะฮะดู luxury ดีนะครับสวยเลยที่คันนี้นะฮะตามรูปทรงที่ ได้เห็นกันนะครับนะฮะคันนี้มี2 2ถึง3คันนะเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีสีขาวด้วยที่เป็นตัวไฮบริดนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะใครหาไฮบริดอยู่นะครับพี่นะอย่าลังเลนะฮะ ผมแนะนำเลยอย่าลังเลEV เนี่ยอนาคตก็คือใช้ไม่มีโอกาสได้ขายต่อแน่นอนพี่นะใช้แล้วทิ้งแน่นอนนะสำหรับตัว EV นะครับอันนี้พูดตามตรงนะส่วนไฮบริดนะครับมีโอกาสได้ขายต่ออยู่นะยังเป็นรถมือ 2 ได้อยู่นะครับมือ 2 ก็ยังโอเคอยู่นะราคาไม่ตกเท่าไหร่นะครับนะราคายังไม่ตกเท่าไหร่นะถือว่ายังโอเคอยู่โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของคันนี้กันครับ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในคันนี้นะฮะภายในคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวแผงคอนโซลเองแล้วก็ตัวเบาะนะครับแผงประตูด้านข้างเช่นกันนะครับเป็นสีดำมี soft touch มาให้ด้วยนะฮะคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะครับเป็นรถเพิ่งเข้านะครับนี่นะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมพี่นะครับผ่านการใช้งานมานะเลขไมล์อยู่ 110,000 โลนะครับ เบาะนะครับโอ้โหอย่างกับแคมรี่เลยเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงนะครับแล้วก็มีด้านหลังให้นะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะเหมือนเราเอาหมอนนะฮะมาดันตรงข้างหลังนะฮะอันนี้ช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการขับขี่รถทางไกลนะผมว่าโอเคมีคนประโยชน์เลยนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าป้ายแดงเนี่ยออกห้างอยู่ 994,000 บาทนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ 599,000 บาทนะครับก็ผ่อนอยู่ตกประมาณหมื่นหลักร้อยนะฮะหมื่นหลักร้อยนะผมนะหรือว่าหมื่นพันนิดๆนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคันนี้เป็นปี 2021 นะครับผมแผงประตูนะฮะพี่ดูโอ้โหสวยสุดเลยนะครับเป็นบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะที่ทำการอยู่ในประเทศไทยนะครับนะเม็ดองเม็ดอาร์นะครับซีลกาวเดินทั้งฝานะครับดูแลดีมากพี่ นะครับโปรศูนย์ชัดเจนนะครับนะกระจกเดิมโตต้านะครับ soft touch สวยเนี่ยตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะได้เดินสวยนะครับกระจกขึ้นลงนะครับ ไฟฟ้าทั้ง4บานนะออโต้เฉพาะคนขับนะครับผมแล้วก็พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะฮะมีมาให้ตรงนี้ตกแต่งเป็น gloss เงาเงาเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงนะด้านหน้านะครับจุดขึ้นลงนะครับกับบันไดล่างนะครับนี่ สวยๆนะเลขไมล์ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยนะใช้งานตามปกตินะครับปวดศูนย์อยู่แล้วนะครับเป็นเบรกคันเร่งสวยๆยางรองพื้นนะครับผ้ายางรองพื้นมีให้ครบ4จุดนะของเดิมของตรงรุ่นนะครับของอัลติสเลยนะครับนี่ประมาณนี้เบาะไม่มีขาดนะครับโดยเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับพวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวปรับแต่งเรื่องของพวงมาลัยให้นะครับนี่ มี ขาดนิดหน่อยนะครับมีปริขาดนิดหน่อยเดี๋ยวตกแต่งให้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นรถใช้งานพี่นะครับนี่พี่ดูนะป้ายของประวัติศูนย์ยังอยู่เลย นะครับนะ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์นะครับหัวเกียร์เดี๋ยวปรับแต่งให้นะครับก็มี2อย่างเลยนะพวงมาลัยหัวเกียร์นะครับเป็นจุดที่สัมผัสเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ EV mode นะครับTraction Control นะแล้วก็ Drive Mode นะครับ ถุงเกียร์สวยนะฮะเบโคมีมาให้นะฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับที่ใส่ที่วางแก้วใส่เยติได้นะครับเบาะคนนั่งข้างพี่นะฮะ คือเบาะตัวนี้เหมือนคล้ายๆคล้ายๆแคมรี่เหมือนกันนะครับเบาะคนนั่งข้างสวย นะครับเหมือนใช้งานคนเดียวนะเหมือนเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับคันนี้เป็น soft touch นะครับตรงนี้นะครับพอเป็น minor change นะหรือว่าปีโฉมเนี้ยนะครับมันจะยกขึ้นมานะครับไม่ให้เข่าเราโดนนะครับแล้วก็หน้าจอสวยๆขนาด10 นิ้วนะครับกระจกมองหลังนะฮะเป็นก้านโยกตัดแสงนะครับผมนะแผงบังแดดนะครับนี่ที่บังแดดนะครับมีไฟให้มีกระจกให้เหมือนแคมรี่เลยนะครับแล้วก็ด้านในไฟ2แผ่นที่นะใหญ่ๆเป็นสี warm light นะครับเหมือนการฝั่งคนนั่งขับนะครับ มีไฟให้มีกระจกให้มาสตาร์ทเครื่องดีกว่ามาครับ1 2 3 push start อยู่นี่นะปุ๊บ กุญแจคันนี้ได้มา 2 ดอกนะครับ ได้สำรองมาด้วยนี่ นะฮะครบถ้วนเลยไม่ต้องทำเพิ่ม นะฮะ พวงมาลัยนะถือว่าจับเหมาะมือถนัดมือดีนะครับแผงคอนโซล นะฮะนับบัตรขึ้นไปแล้วนะฮะเลขไมล์อยู่ 111,453 โลนะวันนี้นะครับ ไฟเตือนอย่างอื่นไม่มีนะ ไฟที่ แจ้งที่เป็นเปิดการทำงานในเรื่องของระบบ safety นะฮะมี BSM คือ Blind Spot Monitor นะครับ นะฮะนี่นะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะ on อยู่นะครับนะเปิดทำงานอยู่แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะ Rear Cross Traffic Alert นะทำงานอยู่นะครับคันนี้ไม่มีม่านหลังนะครับอ่ะประมาณนี้หน้าจอนะครับนี่นะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะ แล้วก็ T Connect ด้วยนะครับเดี๋ยวดูกล้องถอยหน่อย 1 2 3ปุ๊บ นะนี่ นะ ถือว่าชัดนะ จอใหญ่ด้วยพี่นะจอเป็นตั้งชันอย่างนี้แล้วนะ ไม่ได้ฝังข้างในนะครับผมนะฮะแอร์นะครับเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนปุ๊บนี่ นะแต่ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ ปรับ auto ได้นะครับนี่ นะถือว่าโอเคเลยนะฮะรถระดับนี้นะครับมีแอร์แบบนี้ให้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับแอร์ทำงานปกตินะครับ ด้านล่างนะฮะด้านล่างเลยมี wireless charger นะครับนะที่วางโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์นะครับ นะไม่ต้องใช้สายชาร์จนะฮะวางโทรศัพท์ก็ชาร์จได้เลยนะครับนอกนั้นก็จะมีปุ่ม power outlet นะฮะปุ่ม USB นะผมดูก่อน นี่นะอยู่ด้านในพี่ นะครับสองพอร์ตนะครับ USB AUX แล้วก็power outlet นะครับมีมาให้นะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับนี่เครื่องทำงานแล้วนะครับผมเครื่องทำงานแล้วนะแต่ผมเข้าเกียร์ถอยอยู่นะมันก็เลยแจ้งเตือนร้องตีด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 อยู่อ่ะผลักเข้าไปนะครับเป็นเกียร์ P ละนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟนะปึ๊บปึ๊บ อ่ะแล้วก็เปิดไฟขอทาง แล้วก็เปิดฝากระโปรงไว้แล้วนะครับ นี่ระดับของไฟหน้าสามารถตั้งองศาได้นะครับ ความสูงความต่ำ นะฮะ นี่ เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลูกยิ้มนะครับแผงประตูด้านหลังสวยพี่ นะฮะ soft touch ยังมีให้นะ นุ่มๆตรงนี้ นะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับสำหรับประตูหลังนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะสวยนะครับ ด้านหลัง กับบันไดด่างนะครับชายบันไดล่างนะฮะพี่ดูโอ้โห คันนี้ผมบอกได้ว่าใช้อยู่คนเดียวแน่นอนนะครับพรมตรงรุ่นนะฮะโคล่านะครับ แล้วก็พยายามรองพื้นนะครับ พี่ดูเบาะหลังนะฮะแสนกิโลนะฮะสภาพนี้เป็นไปได้ไงนะครับ นะนั่งอยู่คนเดียวพี่นะฮะใช้คนเดียวแน่นอนนะครับ เป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะ นี่ มีที่วางแก้วให้นะครับ แต่ยติได้ด้านบนหลังคาไม่มียันไม่มีขลานะโล่งๆนะครับ ไฟเก๋งเป็นสี warm light นะฮะสภาพนี้เลยพี่นะถือว่าโอเค นะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย นะครับล้อ 17 นิ้วนะฮะลายนี้เลยพี่นะครับ คล้ายๆเป็นลายของตัว TRD นะในสมัยก่อนนะครับ นะแม็ก17 นิ้วเหมือนกันนะยางดันลอปปี 23 ใช้ได้อีกยาวเลยด้านบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะ คลิปนะครับนี่คิ้ว นะฮะ ไม่แตกนะไม่แตกลายงานนะครับแล้วก็ไม่เพเยอด้วย นะด้านหลังนะครับกระจกนะครับผมกระจกเดิมโตต้านะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะไล่ฝ้าไม่มีขาด นี่ด้านหลังนะไฟท้ายเป็น LED ครับ ไม่สวยดีนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดนะ ครับใส่ลักตัวไฮบริด มาเปิดฝาท้ายครับปึ๊บ นี่ เม็ดอาร์คนะยังอยู่ครับผมนะเหมือนแคมรี่เลยซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับ โคมไฟเดิมนะไทโคยโตะ นะ รูปใบไม่มีสารนะครับ นะสีรองพื้นเดิมนะครับซีลกาวอยู่เต็มทั้งฝาเลย นะครับเหมือนกันนะฝั่งนี้เหมือนกัน นี่นะรางน้ำใต้กระจกสวยๆพี่คันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับรางน้ำสวยๆพี่ดูเม็ดอาร์ครางน้ำต้องดูให้เหมือนกันนะฮะด้านหลังนะครับมาดูฝั่งนี้ นี่รูปไปไม่มีสารนะครับ ถ้าโดนส่วนมากมันจะโดนท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับถ้าดูตรงนี้ดูด้านล่างชัวร์นะครับก็แสดงว่าคันนี้ ไม่มีโดนไว้แน่นอนนะฮะจุดขึ้นลงพี่ไม่มีช้ำ นะฮะโอ้โหขับไว้ขับอย่างเดียวพี่ นะนี่ ด้านในสวยนะครับแล้วก็ นี่นะ ซีลทางมะพร้าวนะครับยังอยู่นะครับคันนี้เดิมจริงๆนะอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับแม่แรงบล็อกขันล้อนะครับไม้ขันแม่แรงหูลาก นะได้เป็นล้อแม็กมาด้วยนะครับลายเดียวกันเลย ได้ล้อแม็กมา5วงนะคันนี้นะครับไม่ใช่ชุดซ่อมยางด้วย นะครับได้สภาพอย่างนี้โอ้โห 599,000 บาทแล้วผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อย นะครับ รองรับ E20 นะ เบาะฝั่งนี้พี่ดูนะ ปกติ ฝั่งนี้เนี่ยจะต้องถูกใช้เยอะที่สุดนะถ้าเป็นในกลุ่มรถผู้บริหารนะครับฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งตำแหน่งของผู้บริหารนะครับแต่คันนี้ผมว่าขับใช้คนเดียวด้วยนะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ผมว่าคุ้มสุดเลย นะครับรถหน่วยงานของบริษัทญี่ปุ่นเลยนะญี่ปุ่นนี่เขาดูแลดีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็แผ่นเพลทนะสูติบัตรประจำตัวรถนะครับ ผลิตมาร์ชนะครับปี 2021 นะ Made in Thailand เลขเครื่องเลขถังนะเลขเครื่อง 2ZR นะครับผม นะฮะ นี่ทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะแล้วดูเบาะพี่ดูเบาะฝั่งนี้ดิ โอ้โห คันนี้มีแอร์แบ็กอยู่7ใบนะผมรวมพวกถุงลมพวกม่านอะไรต่างๆเลยนะผมเรียกรวมเลยนะ7ตำแหน่งแล้วกัน นะครับพี่ดูจุดขึ้นลง สุดยอดจริงคันนี้นะครับกระจกเดิมโตต้านะ ฝั่งนี้มีขอบของโครเมียมเลยนะครับแล้วก็ลาย gloss เงาๆกระจกเดิมโตต้านะครับ จุดเชื่อมต่อสวยๆนะครับเม็ดอาร์คยางกันเสียงแน่นๆนะใช้คนเดียวพี่ สรุปเลยใช้คนเดียวนะคันนี้นะครับภาษีพรบนะภาษีหมด23มิยอนะ68เดี๋ยวต่อให้ใหม่นะครับต่อให้ใหม่ นะครับใส่ลักตัวไฮบริดนะแล้วก็ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางอยู่ด้านในนะฮะมันจะล่นอยู่ข้างในนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ ต้องใส่เพิ่ม นะอ่ะเดี๋ยวผม เปิดก่อนปุ๊บ คันนี้จริงๆต้องใช้ ใช้ไม้ค้ำนะ ผมอย่างนี้เลยไม่ต้องค้ำแล้วนะครับสติกเกอร์ยังอยู่โลโก้เม็ดอาร์คสวยนะ แล้วก็สติกเกอร์คำเตือนนะครับยังอยู่นะครับนี่ น็อตไม่ขยับนะซีลโอ้โห สวยเลย นะครับ สวยสวยพี่คันนี้ สีเดิมเป็นสีรองพื้นนะ ครับน็อตไม่มีขยับพี่นะฮะสวย แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับนี่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นะประเก็นฝาสูบฝาวาล์วพี่แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะ นี่คือเสียงการทำงานของ hybrid อยู่นะครับนะเครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำงานนะครับ น้ำมันเบรกนะฮะถังพักน้ำนะแผงฟิวส์รีเลย์ นะครับแล้วก็รองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับถังพักน้ำแบตเตอรี่นะครับแผงฟิวส์รีเลย์นะ ครับกล่อง ECU นะครับแล้วก็ปั๊ม ABS อยู่ด้านในนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆคันนี้นะครับเดิมนะแก้ม คานหน้าเดิม นะฮะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ออกห้างอยู่ 900,000 994,000 บาทนะเพชรยนต์ขายอยู่ 599,000 บาทนะครับหย่อนพันเดียว 6,000นะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อยนะฮะถึงหมื่นหลักพันนะหมื่นหลักพันคือหมื่นประมาณ11,000นะครับอันนี้คือคิดใน rate ฟรีดาวน์นะดอกเบี้ยพิเศษนะฮะคันนี้นะครับ warranty ศูนย์ที่ยังเหลืออยู่นะครับสำหรับคันนี้ มีรับประกันตัวถังนะครับหรือรับประกันคุณภาพของตัวถังรถนะครับ5ปีหรือ 100,000 โลนะครับคันนี้ยังอยู่นะครับ นะนี่แล้วก็ ตัว warranty ในส่วนของ เกี่ยวกับตัวระบบไฮบริดนะครับนะระบบไฮบริดคือ 5 ปี แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ10 ปีนะมอเตอร์ของตัวไฮบริดนะครับไม่ใช่แบบมอเตอร์ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะ10 ปีนะครับก็ยังอยู่ใน warranty อยู่นะครับได้คันนี้ไปก็ใช้ประกันศูนย์ต่อได้เลยนะครับยังเหลืออยู่นะโอเค ได้สีนี้เลยนะครับซื้อสดมี VAT 3.5% นะจากปกติ 7%นะครับนะเดี๋ยวปรับทำส่วนลดให้ 3.5 นะครับแล้วก็ไม่มีค่าโอนแล้วนะครับโอนให้ฟรีนะฮะ กรณีการจัดไฟแนนซ์นะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปรอผลอนุมัติได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับมีบัตรเครดิตยิ่งดีเลยนะครับสามารถเช็คเครดิตได้นะถ้าวงเงินนะที่ปรากฏขึ้นมานะ cover กับตัวรถนะครับก็วันเดียวรับรถได้เลยนะครับภายใน 2 ชั่วโมงด้วยนะครับต่างจังหวัดรับเงื่อนไขเดียวกันนะสนใจคันนี้โอนจองได้เลยพี่นะครับจองมาได้เลยครับผมติดต่อผมด้านล่าง 0932699898 นะฮะแล้วก็ช่องทางของไลน์แอดนะครับมี @ นะ 66 BBB นะ 62 ตัว B 3 ตัวครับนะ add ไลน์แล้วก็แคปรูปส่งมาได้เลยนะครับมีหลายคันนะพี่นะครับยังมีหลายคันสนใจคันไหนก็สอบถามเข้ามามีสีฟ้าสีฟ้า2คันสีดำ1คันแล้วก็สีขาวนะฮะยังอยู่สีบรอนซ์ สีบรอนซ์ยังมีของตัว Camry นะครับ นะแล้วก็นอกนั้นก็ถ้าใน ระบบไฮบริดนะครับรถมือ 2 ที่เป็นไฮบริดตัวนี้มี Cross มี Altis มี Camry มี Accord นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับโอเคไว้มานี้ครับผม นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ